เบลล่าค่ะล่าสุดได้ไปต่างจังหวัดมาหรือเปล่า
ไม่ได้ไปไปถ่ายละครลูกทาสค่ะ
ที่ไหนมาคะ
อ่า
โอ้โหไปหลายที่มากมีแบบอยุธยาชลบุรีอะไรอย่างเงี้ย
มีได้ไปหัวหินไหมคะช่วงนี้
อืม
หัวหินได้ไปตอนงานช่องอะค่ะเมื่อ2-3 อาทิตย์ที่แล้วมั้งไม่น่าหรือเดือนที่แล้วจำวันไม่ได้อะ
เบลล่าครับเห็นมีข่าวมาบอกว่าในวันปาร์ตี้ช่องเราไปเมาแล้วอาละวาดเลย
เหมือนแบบ โอ้ยคือไม่มีเลยคือแบบตลกมากคือไม่รู้ว่าแบบข่าวมาจากไหนหรือว่าอะไรยังไงแต่คือแบบน่าจะเป็นแบบการเข้าใจผิดหรือว่าอะไรอย่างงี้กันมากกว่านะคะ
จริงหรือเปล่าครับที่เราแยกรีสอร์ทไปนอนกับพี่หมาก
คือเราไปกันเยอะมากคือก็แบบก็รวมกันแบบคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแบบช่างหน้าช่างผมอะไรอย่างงี้ไปด้วยแล้วก็คือเหมือนมีแบบรีสอร์ทของพี่ที่รู้จักอย่างเงี้ยเขาแบบชวนไปเราก็แบบไปพักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบแยกฝั่งกันเราแบบไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับไม่เชื่อนะคุณเลยได้
ไปปาร์ตี้ อืม
แยกเรากับ คนละฝั่ง มันแบบก็ยังแบบมี นิดหน่อยบ้างแต่คือเราไปคืองานช่องแล้วเราก็งานช่องอยู่ในงานช่องคือโอ้โหกว่าจะกลับออกจากงานก็คือดึกแล้วแล้วก็คือกลับไปโรงแรมก็แบบอยู่อีกแป๊บเดียวก็นอนแล้วอะค่ะเพราะว่าวันรุ่งขึ้นก็ต้องรีบกลับมากรุงเทพ
แต่เรายืนยันได้ว่าเราไม่ได้ไปโวยวายหรือว่าเสียงดัง
ไม่มีโวยวายแน่นอนคือ
มีการพูดคุยกันเสียงดังหรือเปล่า
ไม่รู้สิเรายอมรับเราเสียงดังจริงแต่เราไปเสียงดังในทะเลเราไปเล่นแบบโดนัท banana boat อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะแบบไปรบกวนคนที่แบบเขาพักอยู่แบบห้องฝั่งริมทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคือถ้าใช่ก็คือแบบฝากขอโทษไปด้วยแต่ว่าเรายืนยันว่าเราไม่มีการเมาอาละวาดหรืออะไรแน่นอนค่ะ
แต่ไม่ได้เมาแบบตาม
เห็นเขาว่ามีข่าวว่าทางผู้จัดการโรงแรมเนี่ยมาเคาะเลยว่าแบบเฮ้ยเบาๆนิดนึงมันถึงขั้นนั้นเลยไหมคะ
เออมาเตือนเราอะไรแบบนั้น
คือห้องหนูเนี่ยไม่มีโดนเคาะหรือโดนเตือนแต่คือไม่น่าจะใช่นะคะเพราะว่าตอนเช็คเอาท์ออกก็คือยังไม่มีปัญหาอะไรแบบเจ้าของโรงแรมอย่างเงี้ยเขายังมาขอถ่ายรูปแบบยังเอารูปเราขึ้นอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยยังแบบล่ำลากันปกติเขายังชวนเราไปอีกเลยซึ่งคิดว่ามันไม่น่าจะมีแบบการแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่มีการบาดหมางกันนะคะ
อืม
อย่างเหตุที่แบบว่าเราแยกรีสอร์ทออกไปนอนอีกที่หนึ่งนี่คืออะไรอะคะ
ก็คือมีพี่ที่รู้จักอะค่ะมีรุ่นพี่เขาแบบไปเปิดรีสอร์ทมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ชวนเราไปพักซึ่งแบบเราก็แบบตกลงงั้นเราไปพักช่วงที่เราไปงานช่องแล้วกันเพราะมันที่หัวหินเหมือนกันแค่นั้น
กลัวคนมองว่าแบบดังแล้วเรื่องมากอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอ่ยเบลล่า
โอ้ยไม่ค่ะเพราะว่าเราก็แจ้งคือทางช่องก็คือจะมีบางคนก็คือกลับกรุงเทพเลยบางคนก็ค้างอย่างเงี้ยเขาก็แค่ถามว่าแบบจะค้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าคือไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องอยู่ที่นั่นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่เบลล่าเขายังเมาส์ต่อกันอีกว่าบอกว่าเราขอค้างฟรีแล้วก็เพื่อ
อย่างเห็นว่า
โอ้
แลกกับถ่ายรูปลงอินสตาแกรม
ไม่ค่ะไม่ค่ะคืออันนี้คือเป็นข้อเสนอของเจ้าของเขาให้มาเอง
อ่า เป็นยังไงครับเขาให้ถ่ายรูป
ไม่ค่ะไม่ค่ะคือเขาแบบแบบพี่แค่ขอถ่ายรูปด้วยนะแต่ว่าแบบอยากให้ลองมาพักดูอยากให้มาพักแบบ
อืม ก็ช่วยโปรโมทกัน
เขาก็ให้พักฟรีอย่างเงี้ยค่ะ
เบลล่าค่ะอีกนิดนึงมีคนเห็นเบลล่าไป
เบลล่า ซ้อนมอ
ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปที่กาญจนบุรี
ซ้อนมอไซค์พี่เวียไปที่กาญจนบุรี
คืออยากจะบอกว่าวันนั้นก็คือยังทำงานอยู่กรุงเทพอยู่เลยก็ไม่มีอะค่ะ คือพี่เวียเขาไปกับแก๊งเพื่อนเขาอย่างเงี้ยเราก็แบบยังทำงานเรายังอัพรูปอะไรอย่างงี้อยู่เลยคือ ถ้าอยากรู้นะว่าอยู่ไหนตามอินสตาแกรมอปิ่นได้เลยว่าแบบเราถ่ายละครอยู่ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้มันเหมือนเรามีคนตาดีแบบเห็นเราจริงๆ
แต่มีได้ไปด้วยกันไหมคะ
แต่ว่าใช่แน่
กับแก๊งเพื่อนสาวเราอีก2-3 คนแล้วก็แก๊งรถพี่เวียด้วย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าแบบแบบเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า เพราะว่าแบบคนจะชอบคิดว่าถ้าเห็นพี่เวียต้องเห็นหนูหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คือยืนยันว่าแบบก็ยังทำงานอยู่กรุงเทพอะค่ะ
แต่มีได้ซ้อนไปไหนมาไหนกับพี่เขาหรือเปล่าคะแล้วโดนแชะภาพอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่มีโอกาสเลยค่ะ เพราะว่าแบบก็ทำงานค่อนข้างเยอะเหมือนกันช่วงนี้อะค่ะ
แสดงว่าถ้ามีภาพมาเรานี่อธิบายได้แน่นอน
ใช่ค่ะ เพราะว่า
ไม่ใช่หนูแน่นอนเนาะ
ยืนยันว่าไม่มีใช่ใช่
แต่พี่เวียเขาได้ไปกาญจนบุรีจริงใช่ไหมคะเวลา
ค่ะ ก็เห็นเขาอัพรูป
ว่าทริปนั้นเขาชวนเรา
ถ้าไม่ใช่เราแสดงว่าก็ต้องเป็นผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะว่าเขาเห็นว่ามีผู้หญิงซ้อนท้ายพี่เวียจริง
ค่ะ ก็มันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเราหรือเปล่าก็เป็นใครก็ได้อย่างเงี้ยในเพื่อนกลุ่มเขาก็มีผู้หญิงเหมือนกัน
ได้ถามหรือว่าได้คุยกับพี่เวียไหมคะ
ๆนอกจากว่าช้อนท้าย
อะไรนะคะ
ได้ถามหรือว่าได้คุยกับพี่เวียไหมเอ่ย
ไม่ได้คุยค่ะ เพราะว่าแบบไม่ได้ทราบมาก่อนเลย
นอกจากซ้อนท้ายแล้วเขายังบอกว่าเห็นเหมือนพักห้องเดียวกันด้วยอะไรที่เดียวกัน
โอ้ยอันนี้ยืนยันว่าไม่มีแน่นอนค่ะ ไม่มีแน่นอน
หวั่นใจว่าพี่เวียจะไปกับสาวคนอื่นหรือเปล่าคะเบลล่าได้ไหม
<laughs> ก็คือในกลุ่มเขาก็มีผู้หญิงแหละ
ไม่ซีเรียสเนาะถ้า
ตกใจไหมคะว่าทำไมแบบใครปล่อยข่าวมาอะไรขนาดนี้
ก็งงเหมือนกัน ก็อาจจะเป็นด้วยความที่ว่าเขาติดภาพว่าถ้ามีพี่เวียแบบเขาแบบพ่วงว่าแบบหนูจะต้องเป็นคนซ้อนท้ายเสมออะไรอย่างเงี้ยมั้งคะแต่ก็ยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอน
ซีเรียสไหมเอ่ยครั้งนี้ที่แบบว่าเหมือนแบบนอนห้องเดียวกับผู้ชายนะ
ก็ เนาะก็รู้สึกนิดนึงแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็คือเข้าใจว่าแบบเนาะข่าวค่ะ
โอเคแต่ยืนยันว่าไม่ได้ไปเนาะ
ยืนยันว่าไม่ได้ไป